สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท กำลังจะไปที่เขื่อนเจ้าพระยา ไปหาพันไม้ วันนี้จะไปเอามาสัก10ต้น เอามะพร้าวน้ำหอม9ต้น เอาไปซ่อม แล้วก็เอาไผ่ไป1ต้น เอาไปซ่อม เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเอาอีกสัก11ต้น ไปกันทุกคน นี่คือถนนในตำบลบ้านกล้วยนะ จะบอกว่าตำบลเมืองก็ได้ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท แม้เป็นในตัวอำเภอเมือง ธรรมชาติก็ยัง สมบูรณ์นะทุกคน นี่คือจังหวัดชัยนาท บ้านเกิดแล้วก็ถิ่นที่เราเติบโตมา เรากำลัง ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ซ้ายมือเนี่ยไปเขื่อนเจ้าพระยา ถ้าตรงไปก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี เลี้ยวขวาเลาะแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไป จังหวัดอุทัยธานี เราเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนเจ้าพระยา เลยเขื่อนเจ้าพระยาก็ไปจังหวัดสิงห์บุรีนะทุกคน เส้นนี้ตรงไปสุพรรณคือเส้น340เราเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าด้านซ้ายคือพระบรมธาตุวรวิหารนะทุกคน แล้วก็มี พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอยู่ด้วย สาขาจังหวัดชัยนาทซึ่ง เราเคยพาทุกคนมาเยี่ยมชมแล้วเนาะ ถ้าสนใจก็กลับไปดูใน EP เก่าๆนะ ด้านซ้ายมือคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดชัยนาท เลยมาหน่อยเดียวสองฟากทางก็จะมี พันไม้นานาชนิดขายนะทุกคน แต่เราจะมีเจ้าประจำ อาชีพปกติท่านจะเป็นครู วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ท่านก็จะมาอยู่ที่ หน้าร้านขายต้นไม้พันไม้น่ะ ชื่อครูเจี๊ยบนะทุกคน จำชื่อจริงไม่ได้ <laughs> ลองไปดูกัน พาทุกคนดูตลอดเส้นทางก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะยูเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าร้านเป้าหมายคือร้านของครูเจี๊ยบเลย ช่วงนี้จะถ่ายแบบ ไม่ตัดต่อเลย สอง ข้างทางก็ธรรมชาติสวยงามนะทุกคน แถวเนี้ย ซ้ายมือเนี่ยทุกคนเข้าไปก็จะมีทางราชการนะศูนย์ขยาย พันธุ์พืชเนาะตรงนี้คือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยนาท มีการแจกพันไม้ฟรีทุกคน เอาโฉนดที่ดินมาแล้วก็ไป ขอรับ พันไม้ฟรีได้ เราเคยทำคลิปแนะนำแล้ว ถ้าสนใจก็กลับไปดูนะทุกคนเนาะ ตรงนี้คือศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 14 <laughs> ไม่นี่ไงนี่ไงเนี่ยไปเนี่ยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงกล้าไม้จังหวัดชัยนาทเนี่ย ไปรับพันไม้ฟรีได้ทุกคนเอาโฉนดที่ดินมาก็ใช้ได้ละบัตรประจำตัวประชาชนด้วย เดี๋ยวเราจะหาที่กลับรถเนาะ แล้วก็ไป ร้านเป้าหมายแหละ กลับรถมาแล้วทุกคน ก็จะมาเจอป้ายว่าสวนริงนะ ข้างหน้าไปต่อ ทุกคนถึงแล้วนะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวชิดขวาไปจอด ครูเจี๊ยบนั่งหลับหรือเปล่าเนาะ <laughs> เจอแล้ว สวัสดีครูสวัสดีครับ ทุกคน นี่คือร้านของครูเจี๊ยบนะ ส้มโอทองดี ส้มโอขาวแตงกวา มีนานาชนิดนะทุกคน แนะนำเลยแนะนำเลยถ้ามา อัธยาศัยดีเราไม่รู้จักมาก่อนเนาะ แต่ว่าพอมาใช้ บริการแล้วก็ประทับใจ อันนี้คือที่ หลังแผงของครูเจี๊ยบเนาะ ทุกคน วันนี้เราเอามะพร้าวน้ำหอมไป9ต้นแล้วก็เอาไผ่ไปต้นหนึ่ง โอ้มะม่วงนานาพันธุ์ มะม่วงอก ร่องทวาย นานาพันธุ์ทุกคนเนี่ย มะม่วงเบาใต้ มะม่วงน้ำหอม มะม่วงน้ำดอกไม้มัน มะม่วงมันขุนศรีหลายชนิดเลยทุกคน นี่ มะม่วงแก้วขมิ้นโอ้มะม่วงเยอะทุกคน แต่ปีนี้เราก็ยังคิดว่าอาจจะเอามะม่วงลงเยอะนะทุกคน ได้ มะพร้าวน้ำหอมไป4ต้นแล้วของครู เจี๊ยบไม่พอก็เลยต้องไปเอาของน้องสาวมา รอนิดหนึ่ง ขอบคุณมากครูเจี๊ยบขอบคุณครับไปก่อนแล้วนะ ครับ ไปทุกคน ไปทุกคนกลับเราจะไม่เดินทางกลับทางเดิมเนาะเป็นการวนครั้งนี้ก็จะข้ามเขื่อนชัยนาทละ ซ้ายมือนี่จะเป็นแปลงทดลองนะทุกคน ทดลองปลูก ข้าวปลูกพืชไร่ แล้วก็คัดพันธุ์เอาไว้ ไปขยายแจกจ่ายให้กับประชาชน ศาลาข้างถนน เป็น สิ่งก่อสร้างที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัย 50 60 กว่าปีนะทุกคน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเนาะเข้าตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทถ้าตรงไปก็ ไปจังหวัดสิงห์บุรี เราเลี้ยวซ้าย ที่บอกว่าศาลาเป็น ร่องรอยของสิ่งก่อสร้างตามวัฒนธรรมการดำรงชีพวิถีชีวิตสมัยก่อนสัก60 ปี เพราะว่า สมัยโน้นน่ะนะ เห็นปอเทืองไหมทุกคน เนี่ย เลี้ยวซ้ายมือเนี่ยเข้าไปเอาพืชเอาพันไม้ได้พันไม้ฟรีนะทุกคนซ้ายมือเนี่ย ถ้าขวามือก็เขาเคยแจกพันกัญชาทุกคน คือสมัยก่อน ยังไม่มีรถส่วนตัวกัน เวลาจะไปไหนก็จะต้อง ไปท่ารถที่อยู่ในตำบลของแต่ละตำบลนะ เป็นรถสองแถวแล้วก็ มารอที่ศาลา ที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยศาลาสีเหลือง สมัยก่อนก็จะเป็นศาลา สังกะสีสีเขียวนะทุกคน มานั่งรอเพื่อให้รถประจำทางเนี่ยที่วิ่งสายพหลโยธิน จะผ่านมาทางนี้เนี่ยข้ามเขื่อนมา เข้าสิงห์บุรีอ่างทอง แล้วก็อยุธยาแล้วเข้ากรุงเทพไป ซ้ายมือเป็นที่ทำการของ สำนักงานชลประทานที่ 12 ข้างหน้านี้ก็คือเขื่อนเจ้าพระยา ซ้ายมือไป จังหวัดนครสวรรค์นะหรือที่เรียกว่าต้นน้ำเจ้าพระยา ถ้าขวามือก็จะไป สิงห์บุรีนั่นแหละ ตรงไปกรุงเทพออกทะเลนะทุกคน ขวามือก็จะเป็นโบสถ์หลวงพ่อหิน เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับ ความเชื่อถือศรัทธา ของคนในพื้นที่แล้วก็ ประชาชนทั่วไป ซ้ายมือเป็น ลำน้ำเจ้าพระยาเนาะ ตรงไปข้างหน้าคือทิศเหนือ อยากบอกทุกคนว่าประเทศไทยเนี่ย แค่ขับรถไปตามถนนต่างๆมันก็สวยงามแล้วทุกคน ร้านรวงจะเป็นร้านกาแฟ ร้าน ของกินของดื่มของหวานของคาว ไม่อดนะทุกคน ค่าใช้จ่าย เปรียบเทียบกับ ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะ ที่เราไปสัมผัสมาเนี่ยประเทศไทยค่าครองชีพ ต่ำนะทุกคน เลือกได้ หากินได้ สบายๆ เราเคยไปบางประเทศอะ ที่ก่อนไปก็มีทัศนคติที่ดีแล้วก็รัก ไปกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวหนึ่งฟองอะ ราคาเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน 80 บาท <laughs> 80 บาท เป็นเหตุการณ์ ก่อนที่จะ ปิดประเทศเนื่องจากโควิดเนาะ แล้วเส้นนี้เนี่ย จะทำหน้าที่เหมือนกับเขื่อนกั้นน้ำท่วมอ่ะทุกคน ซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม แล้วก็จะเป็นที่อยู่อาศัย ขับมาป้างอะทุกคน เห็นไหมข้างหน้า แล้วจะมีถนนยุบตัวลงอ่ะเวลานั่งรถ ประจำทางอะนะ มันจะชันกว่านี้จะยุบตัวฟืบจะเสียวมากเลยเหมือนกับ ไปเล่นรถ ตีลังกาเหาะที่แดนเนรมิตอ่ะหรือแฮปปี้แลนด์นะทุกคนหรือดรีมเวิลด์นะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นเป็นที่ที่เวลาน้ำมันเต็มแล้วนะ น้ำเต็มมาถึงระดับเนี้ยน้ำก็จะล้นข้ามผ่านไปฝาขวามือ บริเวณนี้เขาจึงเป็นที่ที่เรียกว่าฝายน้ำล้นให้น้ำระบายไป ถ้าน้ำยังไม่สูงเกินฝายน้ำล้นตรงนี้น้ำก็จะถูกกักไว้ เพื่อไม่ให้พื้นที่ไร่นา ส่วนใหญ่จะอยู่ขวามือเนี่ย 99% อยู่ขวามือซ้ายมือจะเป็นที่อยู่อาศัย แหล่ง ทำข้าว ปลูกต้นผักรดไม้หรือว่าเลี้ยงสัตว์ไม่เสียหาย เขาจะมีสายน้ำล้นฝายน้ำล้น ตอนนี้กำลังพ้นฝายน้ำล้นมาแล้วขึ้นผิวถนนจราจรปกติทุกคน โอเคนะทุกคน ปิดกล้องตรงนี้ก็แล้วกันขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน